บรรยากาศภาพรวมของงาน thaifex สองพันสิบเจ็ด ปิดฉากลงไปอย่างเป็นทางการคึกคักเป็นอย่างมากนะคะได้รับความสนใจทั้งในแง่ของวันที่เปิดให้มีการเจรจาธุรกิจ สาม วัน แล้วก็วันที่เปิดให้มีการค้าปลีกให้กับประชาชนทั่วไป สอง วัน ตลอดภาพรวมการจัดงาน ห้า วันคุณผู้ชมคะคึกคักเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าได้รับกระแสดีเกินคาดเลยก็ว่าได้ทางผู้จัดงานเปิดเผยนะคะว่านี่เองเป็นการสะท้อนให้เห็นว่ากำลังซื้อของผู้บริโภคนั้นกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งขณะเดียวกันสำคัญที่สุดเลยนั่นก็คืออุตสาหกรรมเรื่องของอาหารในบ้านเรานั้นมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดแล้วก็เป็นที่ต้องการของต่างชาติรวมไปถึงคนไทยในการบริโภคอาหารดีมีคุณภาพในราคาที่สามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคที่แท้จริงได้ภาพรวมตลอดการจัดงาน thaifex สองพันสิบเจ็ด นั้นเป็นอย่างไรให้คุณผู้ชมไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
งาน thaifex สองพันสิบเจ็ด นะคะ ปีนี้ค่อนข้างคึกคักเป็นพิเศษค่ะ ดูได้จากบรรยากาศที่อยู่ด้านหลังดิฉันนะคะ มีประชาชนจำนวนมากค่ะ ออกมาจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้านะคะ นอกจากสินค้าภายในงานที่มีมาตรฐานเกรดพรีเมียมส่งออกแล้ว บรรดาผู้ประกอบการทั้งหลายค่ะ ยังจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเอาใจบรรดาประชาชนนะคะ ที่เดินทางมาร่วมงานนี้กันอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
ภาพประชาชนจำนวนมากเดินทางมาร่วมงาน thaifex สองพันสิบเจ็ด เพื่อเลือกซื้อสินค้าภายในงานกันอย่างคึกคัก โดยปีนี้กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ได้ขยายพื้นที่การจัดงานกว่า เก้าหมื่นสามพันห้าร้อย ตารางเมตร และมีผู้ประกอบการเข้าร่วมงานประมาณ สองพันสองร้อย บูธจาก สี่สิบ ประเทศทั่วโลก อาทิบริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์ ซี พี เอฟ ซี พี แรม ซึ่งปีนี้ยังได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ซื้อโดยช่วงสองวันของการเปิดจำหน่ายปลีก มีประชาชนมาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน โดยเฉพาะในวันสุดท้ายของการจัดงาน นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ประเภทนม เนย ชีส แยม วัตถุดิบเบเกอรี่ มาให้ประชาชนได้เลือกซื้อ หรือขนมขบเคี้ยว อย่างเช่น สาหร่ายปรุงรสสไตล์เกาหลี รวมถึงซอสปรุงรสต่างๆ เพื่อเอาใจคุณแม่บ้าน แม้กระทั่งผลิตภัณฑ์อาหารกระป๋อง ต่างได้รับความสนใจจากผู้ซื้อ โดยผู้ประกอบการบอกกับทีมข่าว ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ว่า งาน thaifex สองพันสิบเจ็ด ถือว่าเป็นงานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่ม ที่มีขนาดใหญ่สุดในภูมิภาคเอเชีย และมาตรฐานอาหารไทยยังเป็นที่ยอมรับในระดับโลก ซึ่งปีนี้งานจัดอย่างยิ่งใหญ่ จึงช่วยดึงดูดความสนใจของนักลงทุนต่างชาติ ให้เข้ามาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
ผู้ซื้อผู้นำเข้าจากทั่วโลกเนี่ย แวะเวียนเข้ามาเพื่อมาชมงานนี้นะครับ ไม่เพียงแต่ว่า ตลาดเดิมๆที่เรามีอยู่อย่างยกตัวอย่างเช่น สหรัฐอเมริกายุโรปตะวันออกกลางนะครับ ในปีนี้ที่น่าสนใจมากก็คือว่ามีความคึกคักมากในตลาดโซนเอเชียไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีญี่ปุ่นนะครับทั้งคนที่มา ออกงานแสดงสินค้าเนี่ยได้เริ่มปรับทิศทางมีสินค้าหลายๆอย่างที่ทำตอบโจทย์ตลาดกลุ่มทางเอเชียมากขึ้นนะครับ
เช่นเดียวกับผู้เข้าร่วมงานต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าปีนี้งาน thaifex สองพันสิบเจ็ด จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่หากเปรียบเทียบกับทุกปีเนื่องจากมีสินค้าแปลกใหม่และมีคุณภาพอีกทั้งจำหน่ายราคาพิเศษจึงต้องมาเลือกซื้อสินค้าที่งานนี้
งานเป็นไงบ้างคะใหญ่ไหมคะ
ใหญ่มากค่ะคนเยอะมากแล้วแบบเออมาอลังการดีค่ะอย่างเงี้ยเชื่อได้แล้วว่าประเทศที่ไทยกำลังแบบเจริญแบบว่าหมายว่าเศรษฐกิจดีอะค่ะคนเยอะมาก
วันนี้มาซื้ออะไรบ้างคะเนี่ย
ทุเรียนอบกรอบนะคะแล้วก็ ขนมต่างๆถั่วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีปลามีอบเกลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาซื้อเยอะเลย
เยอะเลยเน้นมา
ด้วย
ใช่เน้นมางานนี้โดยเฉพาะ
ราคาสินค้าภายในงานเป็นไงบ้างคะ
ดีครับเพราะว่าถูกถูกดีแล้วก็ เหมาะกับการมาจับจ่าย โอ้ปีนี้ถือว่าใหญ่มากครับผม ผมเดินตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพิ่งมาเดินวันนี้ต่อ
ทั้งนี้อุตสาหกรรมอาหารของไทยมีศักยภาพและยังได้รับการยอมรับจากนานาประเทศโดยส่งออกไปยังประเทศต่างๆมากกว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลกและยังสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศมากกว่า แปดแสนล้านบาทต่อปีซึ่งงาน THAIFEX World of Food Asia สองพันสิบเจ็ด จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยผลักดันอุตสาหกรรมอาหารของไทยสู่การเป็นครัวโลกได้ในอนาคต สมควรหอมสันเทียถ่ายภาพสุจิตรากิไพโรจน์ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก รายงาน